สวัสดีครับวัยรุ่น เดี๋ยววันนี้พี่เฉียบนะครับจะมาสอนโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งมันอยู่ใน topic แรกของการหาอนุพันธ์นะครับ อยู่ใน topic แรกของการหาอนุพันธ์และออกสอบแน่นอนนะครับ ก็คือการหาอนุพันธ์ครับโดยการใช้นิยามนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า definition แปลว่านิยามนะครับ นิยามของ derivative ก็คือการหาอนุพันธ์นะครับ โอเค พอน้องเจอประโยคนี้ฮะ สิ่งแรกให้น้องดูครับ มันจะมีแค่สูตรเดียวครับที่เราได้ใช้ครับ สูตรมันก็คือ f prime x ครับ เท่ากับครับ limit ครับ h เข้าใกล้ศูนย์ครับ f ของ x บวก h ลบกับ fx ครับ over h มันจะมีแค่สูตรนี้สูตรเดียวครับ ตีกรอบแล้วก็กาดาวได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงฮะ บอกเพื่อนๆเลยครับว่า ข้อสอบแน่นอนครับ ตอนเราอยู่ปีหนึ่งครับ ยังไงก็ข้อสอบครับ โอเคนะครับ บอกออกนี้จริงเหรอพี่ จริงครับ ยากไหมอ้าวเรามาดูกันว่ายากไม่ยากนะครับ พี่ว่าเราทำได้ทุกคนมานะครับ มาดูโจทย์ดีกว่า โจทย์เนี่ยลักษณะของโจทย์เขาจะกำหนดตัวนี้มาให้ครับ เขาจะกำหนด f(x) มาให้ครับพี่เฉียบยกโจทย์เป็น 3x บวก2แล้วกันนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราหาครับไฟล์แปลว่าหาครับ f diff 1ครั้งครับ by ครับ using definition ครับ of derivative ครับนะครับ โจทย์เนี่ยเขาจะมีประโยคนี้มาให้ครับ using definition of derivative จำไว้เลยนะครับ ถ้าน้องเจอประโยคนี้ครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าการหาอนุพันธ์โดยใช้นิยามนะครับ สิ่งแรกที่น้องต้องทำครับ น้องก็เขียนสูตรให้อาจารย์เขาเห็นก่อนครับว่านะครับ บอกอาจารย์ครับว่า f prime x ครับ เท่ากับครับ limit เขียนสูตรไปทุกครั้งครับ h เข้าใกล้ศูนย์ f ของ x บวก h ลบกับ fx over h แล้วตีกรอบให้อาจารย์นะครับ อาจารย์ครับผมใช้สูตรนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยพี่สอนข้อนี้มันเป็น basic สุดๆเลยครับ เป็นข้อ basic สุดๆเดี๋ยววันนี้เราจะเรื่องนี้จะเรียนกัน 3 ข้อนะครับ เดี๋ยวพี่จะตัดเป็นคลิปสั้นๆให้ทั้งหมด 3 ข้อ แล้วน้องทำ3ข้อนี้น้องจะมองเห็นภาพรวมนะครับอ่ะจากนั้นเรามาดูกลับมาดูครับ บอกพี่เฉียบครับ แล้วทำยังไงต่ออ่ะใจเย็นๆครับ ค่อยๆดู พี่บอกว่าเนื่องจากครับ fx นะพี่น้องเท่ากับ 3x บวก2ถูกไหมครับ สังเกตไหมครับว่าถ้าตรงนี้เป็น x ตัวนี้ก็จะเป็น x ด้วยนะครับ แล้วถ้าตรงในวงเล็บนี้มันเป็นฟังก์ชันของสี่เหลี่ยมครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็นสี่เหลี่ยมด้วยเป็นโอ้โทษสี่เหลี่ยมไม่สวยอ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมครับแล้วบวกอะไรครับบวก2เห็นไหมครับตรงไหนที่มันเคยเป็น x พอ x ถูกเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม x ก็ถูกเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมด้วย เอาใหม่ เป็น f ครับของสามเหลี่ยม แสดงว่าตรงไหนที่เคยเป็น x ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็บวกอะไรเหมือนเดิมครับบวก2เราไม่ได้ต้องการตรงนี้ครับเราต้องการ f ครับแล้วตรงไหนเป็น x เปลี่ยนเป็น x บวกอะไรครับบวก h ไง ก็คล้ายๆว่าน้องจะแทนตัวนี้ฮะด้วย x บวกลงไปครับบวก h ลงไป นะครับแทนด้วย x บวก h ลงไปอ้าวทำไมเขียนไม่ติดแป๊บนะครับ โอ้โห นะครับ ถูกไหมครับไอ้ตัวนี้ก็แทนด้วย x บวกอะไรลงไปครับบวก h ลงไป ง่ายๆนะครับมันก็จะกลายเป็นเท่ากับครับ3ครับ ของ x บวก h แล้วก็บวกกับ2นึกภาพออกไหม นะครับอ้าวแล้วไงพี่เฉียบก็เอาเข้าไปแทนในสมการตัวนี้ฮะ เราก็บอกว่าเพราะฉะนั้นครับ f prime x ครับก็จะเท่ากับลิมิต h เข้าใกล้0ไอตัวนี้เราก็แทนด้วยตัวนี้ลงไปครับกลายเป็น3ครับ x บวกกับ 3h บวกกับ2ใส่วงเล็บไว้ด้วยนะครับ ก็คือพี่เฉียบเนี่ยพี่เฉียบกระจายเข้าไปครับเป็น 3x บวก 3h บวก2นึกภาพออกไหมนะครับเอาตัวนี้กระจายนะครับปุ๊บกระจายตัวที่1โอ้ยโทษครับ ใส่ก้อนที่1ใส่ก้อนที่2โอเคไหมนะครับ แล้วก็ลบด้วยครับ ลบด้วย fx ครับ fx ของเราก็คือ 3x บวกอะไรครับ 3x บวก2หารด้วย h ครับหารด้วย h นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเช็คครับถ้าน้องทำถูกครับอุ้ย ทำไมวันนี้เขียนผิดบ่อยจังโอเค ถ้าน้องทำถูกครับตัวไหนที่ไม่ติดตัวแปร x ต้องถูกตัดทิ้งหมด ถ้าเราทำถูกตัวไหนไม่ติดตัวแปร x ถูกตัดทิ้งหมดครับนี่ครับ 3x เห็นไหมฮะบวก2กับบวก2ตัดทิ้งหมด ก็จะเหลือเฉพาะตัวที่ติดตัวแปรอะไรครับตัวแปร h เราจะเหลือเฉพาะตัวที่ติดตัวแปร h นะครับ เขียนใหม่ครับก็เลยกลายเป็นลิมิตครับ h เข้าใกล้0ครับ 3h ครับ over อะไรครับ over h แล้วพี่น้องก็เอา h ตัด h ทิ้ง เอา h ตัด h ทิ้งนะครับมันไม่เหลือ h แล้วครับเราก็จะกลายเป็นเท่ากับครับ ลิมิตครับ h เข้าใกล้0ครับของเลข3ครับ ก็เลยมีค่าเป็น3ตอบครับ เฮ้ยพี่เฉียบมันง่ายอย่างนี้เหรอ มันง่ายอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอออกสอบ พี่บอกเลยครับ ไม่ได้ออกสอบครับ เพราะว่าพี่บอกว่าข้อนี้เป็นอะไรครับ เป็น basic ข้อนี้เป็น basic นะครับ เอาไว้ให้น้องฝึกทำดูว่าโจทย์เนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ การหา f ของ x บวก h ทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นข้อแรก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข้อที่2จ้ะ